สวัสดีครับผมวันนี้ผม จะมา ขัดตาไฟรถนะครับผมตาไฟรถยนต์ของเรามันสีเหลืองนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับคือตัวนี้เป็นเครื่องขัดนะครับ นี่เป็นครีมขัดรถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ยี่ห้อนี้ ลิงโก้นะ แล้วก็กระดาษทรายเบอร์พัน ผมใช้นะครับแช่น้ำเอาไว้ขัดตาไฟขัดตาไฟก่อน เดี๋ยว จะพาไปดูตาไฟนะครับ นี่ครับผมตาไฟ มันเหลืองมากเลย วันนี้เดี๋ยวผมจะขัดให้ดู นี่ทั้งสองข้างเลย แล้วเรามาดูกันว่า มันจะแจ่มไหม ถ้าใครมีวิธีอื่นแนะนำก็คอมเมนต์ดีๆ ใต้คลิปนะครับผม เผื่อเอาเป็นประโยชน์เดี๋ยวผมเอามาใช้ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ทำการขัดนะครับ ด้วยกระดาษทรายเบอร์พันเห็นไหมครับว่าไอ้สีเหลืองๆเนี่ย เป็นคราบออกมาหมดเลย แจ่มมาก เดี๋ยว พอขัดแล้ว เห็นไหมเหลืองๆเต็มไปเลย พอขัดออกแล้วเดี๋ยวผมจะใช้เช็ดให้ผ้าเช็ดให้แห้งแล้วก็ เอาครีมมาทาแล้วก็ใช้เครื่องขัดอีกทีหนึ่ง ใช้ได้แล้ว ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับ กระดาษทรายเบอร์พัน ถ้าจะใช้หยาบกว่านี้ก็ กลัวตาไฟมันจะ เป็นรอย เนี่ยคราบเหลืองเต็ม เอ้า อีกด้านซะงั้น จับทำมือเดียว โอ้เหลืองเต็มเลยฮะเห็นไหม เห็นคราบไหมเหลืองเต็มเลย นี่พอมันแห้งแล้วมันก็จะมัวๆหน่อย แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องขัด โอเค มาดูต่อเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ผมเตรียมครีมไว้เรียบร้อยแล้วครีมพิโก้ที่ผมซื้อมา เดี๋ยวเราจะใช้ฟองน้ำเนี่ย เช็ดนะฮะ ปลายเข้าไป ไปสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราขัดต่อเนื่องไปเลย ขัดเฉพาะอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปวางไว้ ตอนนี้ ผมจะขัดมือเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอสต็อปก่อน ขัดมือเดียวไม่ถนัดจะขอสต็อปก่อน นี่ครับหลังจากการขัดแล้ว ตาใสแจ่มวาวเลย นะครับ เดี๋ยวจะล้างรถอีกทีจะแจ่มกว่านี้ ตอนนี้กำลังจะล้างรถ สวยงาม